สวัสดีครับ สวัสดีครับสำหรับที่นี้พามาชมนะครับ ฟาร์มโคขุนนางเลิศ นี่ครับ เก็บขี้ครับ เก็บขี้วัวตากแห้ง นะครับ เก็บทุกมือนะครับทำความสะอาดคอก นะครับ ให้อาหารเสร็จอาหารคนแล้วก็เติมด้วยฟางครับ นะครับ ถือว่าเป็นฟาร์มที่ได้มาตรฐานนะครับ ฟาร์มโคขุน เกรดพรีเมียมนะครับ อีกเป็น มาตรฐานอีกหนึ่งฟาร์มนะครับ ระบบการเลี้ยงดีครับทำความสะอาดคอกสะอาดสะอาดนะครับ เก็บฉี่ทุกเช้านะครับ นี่ครับ ถือว่าเป็นฟาร์มอีก ฟาร์มหนึ่งนะครับ ครับ สำหรับอาหารข้นก็มีขายครับ สนใจมาได้นะครับ มาเรียกมาซื้อมาหากันได้นะครับ มา ชม หรือ มาเบิ่งหน้างานได้นะครับ ผู้ใดสนใจอยากเลี้ยงนะครับ นี่ครับ ตัวใหญ่ๆทั้งนั้น ตอนนี้กำลังให้ฟางนะครับ จบเลยอาหารข้นไปแล้ว ใหญ่ๆครับ ครับ กากน้ำตาลก็มีบ่ให้บริการนะครับ สนใจมาซื้อได้นะครับ ผู้ใดอยู่ไกลนะครับ ฟาร์มมันนางเลิศ นะครับถังใหญ่ๆบรรจุ ได้เป็น โอ้ หลายพันลิตรแล้วครับ ใส่หลายโพดนี่เหือ
คุ้มพี่ขี้งัวบ้านเฮามันสุดยอดอยู่แล้วนะ ขี้งัวเหนียวได้ขี้งัวบ้านเฮาน่ะบ่คือขี้งัวผู้อื่นเลย
สนใจนะครับ อยากศึกษาอยากสนใจอยากเลี้ยงแวะเข้ามาชมกันในก่อนนะครับ ที่นี่ให้คำปรึกษาทุกอย่างนะครับเลี้ยงมา ถือว่า 2-3 ปีแล้วนะครับ ประสบความสำเร็จแล้วครับ ถือว่าผ่าน เป็นฟาร์มที่มีมาตรฐานอีกฟาร์มหนึ่งนะครับ ระบบคอกดี การจัดเก็บ คอกสะอาดดีครับ ใหญ่ๆครับ มีหัวอาหาร มีกระลำตาลให้บริการนำนะครับ นี่ครับ จะให้ฟาง กินรอบนี้แล้วก็กินอีกรอบหนึ่งนะครับ ฟางก็ นอนครับ แวะเข้ามาชมกันได้นะครับ ฟาร์มโคขุนบ้านนางเลิศนะครับตำบลพุ่มแกอำเภอนาแกจังหวัดนครพนมนะครับ หรือสอบถามเข้ามาทางผมเลยนะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำ ว่าตั้งอยู่หม่องใดนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ